ชนิตา ศรีดาเกษ เคธอร์น คว้ามงกุฎ Missus Thailand World นครนายก สองพันยี่สิบห้า ไปครองอย่างงดงาม ในงานประกวดที่จัดขึ้นณบ้านสาริกา วอเตอร์ฟอลล์วิว รีสอร์ท โดยมีคุณเอสาวิณี ปะการะนัง เป็นประธานในพิธี และมี PD คุณกรรณิกาวัดวงศ์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ โดยงานนี้เต็มไปด้วยพลังของผู้หญิงที่แสดงศักยภาพและความงาม โดยมีสาวงามได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมาย รวมถึงตำแหน่งอีกมากมายทั้งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองด้วย
รู้สึก ดีใจแล้วก็โล่งอกมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารอวันนี้มานานมากๆเลยค่ะ คือตั้งแต่รู้ว่าตัวเองจะมาลง Missus Thailand World นครนายกเนี่ย ตั้งใจแล้วก็ซ้อมหนักมาก นะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆเห็นตอนที่ประกาศร้องไห้เพราะว่า ภูมิใจในตัวเองค่ะ
ค่ะสำหรับวิวก็รู้สึกว่ามาไกลเกินฝันมากเลยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนด้วยนะคะพี่แซมมี่ที่ได้ไปสมมงมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากๆ เกินความคาดหมาย แต่ว่าทุกอย่างอยู่บนความ ทำทำเต็มที่แล้วก็ตั้งใจทุกๆโชว์เลยค่ะ แล้วก็ประทับใจในสังคมมิตรภาพพี่ๆทุกๆท่านคือน่ารักมาก สิ่งที่ได้มากกว่ารางวัลคือมิตรภาพในกองเนี่ยค่ะ
สำหรับแซมมี่นะคะที่เลือกมาที่ Missus Thailand World เพราะว่า ข้อหนึ่งเลยคือแซมมี่มองเห็นว่าในอดีตเนี่ยเวทีเนี้ยให้โอกาสกับ ผู้หญิงในทุกๆสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะที่แต่งงานแล้วมีลูกแม่เลี้ยงเดี่ยวหย่าร้างนะคะ แล้วก็เห็นว่าความสำคัญของ การที่เรามาประกวดในวันนี้เนี่ยแซมมี่อยากที่จะส่งต่อพลังบวกให้กับผู้หญิงทุกคน แล้วก็เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย สร้างความสุขให้กับตัวเอง นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากที่จะมา บอกพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็บอกกับผู้หญิงทุกคนนะคะว่าเราต้องรักตัวเองดูแลตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างครอบครัวของเราก็จะมีความสุขค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาสนับสนุนนะคะ ผู้หญิง ผู้หญิงในทุกรูปแบบไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน ไม่ว่าจะจดทะเบียนจริงๆจะโสดก็ได้นะคะ ผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกัน ผู้หญิงทุกคนมีความรู้สึกแล้วก็หัวใจแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันพลังบวกให้กับทุกคน ถ้าเชียร์พวกเรานะคะ เราจะได้เจอกับผู้หญิงที่มากความสามารถอย่างเพื่อนทั้งสองท่านของแซมมี่วันนี้แล้วก็อีกเก้าท่านนะคะ ก็มีความสามารถมีหน้าที่การงาน แล้วที่สำคัญที่สุดคือจิตใจที่ดี มิตรภาพที่ดี ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาลองมาดู Missus Thailand World ในรอบตัดสินรอบระดับประเทศกันค่ะ
พี่คิตตี้ค่ะ ผู้อำนวยการกองประกวดค่ะ Missus Thailand World ค่ะ
ค่ะ พี่หนูเล็กนะคะ กันนิกาวัดวงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการจัดกองประกวดจังหวัดนครนายกค่ะ
วินีปการนังค่ะอ่าเป็น Missus Thailand คนแรก แล้วตอนนี้เป็น Missus Thailand World ค่ะ
ค่ะ ก็ เล็งเห็นถึงคำว่าโอกาสที่จะส่งต่อให้กับสตรีทุกๆท่านที่ผ่านการสมรสแล้ว แล้วก็เราเชื่อว่าเราเป็นหนึ่งคนที่เคยผ่านการได้รับโอกาสที่ดีมาก่อน ฉะนั้นวันนี้เมื่อเรามีโอกาสที่จะส่งต่อให้กับสตรีทุกท่านที่สมรสแล้ว ก็เลยเป็นเอ่อเป็นจุดเริ่มต้นที่ตัดสินใจเป็น พี ดี ของจังหวัดนครนายกค่ะ ด้วยคุณสมบัติของเราค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของเอ่อกายภาพเราไม่ได้ฟิกเลยว่าสูงต่ำหรือว่าอ้วนผอมใดๆ แต่สิ่งที่เราใส่ลงไปในเรื่องของคุณสมบัติก็คือเรื่องของความสามารถ เรื่องของการสื่อสารและความมั่นใจ ที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ต่อสังคมแล้วก็ประเทศชาติค่ะ
จริงมันก็ยากนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมีความโดดเด่นไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องเลือกจากการที่เรามีความรู้สึกว่าเขาจะไปต่อได้ ในเวทีระดับโลก ก็เลย ลงมติว่าเป็น น้องคนนี้
ตอนนี้ก็มีส่งหลาย ๆ จังหวัดเข้ามาให้พี่คิตตี้แล้วนะคะ แล้วก็ ทุก ๆ จังหวัดต้องบอกว่าคุณภาพมาก ๆ เพราะว่า พี ดี เองค่ะ คัดสรรมาอย่างดีแล้วนางงามเขาว่าเมื่อถูกคัดสรรมาก่อนหน้าเราแล้วค่ะ ยิ่งเลือกของยิ่งเลือกเข้ามาข้างในนี่ วันนี้เองยังหนักใจเลยว่า นางงามของหนูเล็กนี่คือ มีคุณภาพมาก ๆ ทั้งสิบคนเลือกยากมากจริง ๆ นะคะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าทั้งสิบคนนะคะแบบมีคุณภาพตอนแรกออกมาเสื้อยืดกางเกงยีนยังแบบเฮ้ยไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ แต่พอเขาจับไมค์เขาพูดเขาใส่ชุดประจำจังหวัด แล้วเขาใส่ชุดราตรีพี่คิตตี้หันทั้งสามท่านนะคะมองหน้ากันบ่อยมากแล้วแบบอืมอืม
อืม
เออคือแบบฉันไม่รู้จะคนไหนคือสวยจริง
ใช่ใช่
ๆ จน จนเราเคาะได้น้องคนนี้เลยแซมมี่
เดินเก่ง พูดเก่งแสดงเก่ง
ค่ะ
โอ้โห ชายมากเลย
ใช่ค่ะ
ก็ฝากนะคะน้องแซมมี่นะคะ Missus Thailand World จังหวัดนครนายกนะคะ สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกว่าน้องมีความตั้งใจมากๆนะคะ ซึ่งเชื่อว่าวันนี้ค่ะ ถ้าได้รับแรงใจแรงเชียร์จาก เอฟ ซี หรือว่าผู้ที่ติดตามจากทั่วประเทศก็ให้ส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้น้องเยอะๆ แค่นี้หนูเชื่อว่าด้วยพื้นฐานความพร้อมของน้องทุกเรื่อง น้องสามารถไปต่อได้อย่างงดงามและสวยงามสง่างามแน่นอนค่ะ
เอกก็ จะติดตามไปทุกๆเวที อันนี้เวทีแรกค่ะ <laughs> แล้วแบบ ประทับใจขนาดนี้ไม่รู้ว่าเวทีอื่นๆเนี่ยมันจะตื่นเต้นอีกขนาดไหน ก็รอติดตามกันเลยนะคะ ว่ามีความรู้สึกว่าปีนี้
ค่ะ
Missus Thailand World นี่ โอ้โห จะตื่นเต้นมากๆแน่ๆเลยค่ะ
พอสามสิบจังหวัดค่ะ
ค่ะโอ้สามสิบจังหวัด
อันนี้ขนาดจังหวัดนะ
ก็ฝากนะคะ ฝากติดตามนะคะ เวที Missus Thailand World เวทีที่มากกว่าการประกวดนางงามก็คือเป็นเวทีที่ส่งต่อนะคะ เวทีที่ส่งต่อให้นางงามคุณภาพ ให้เราเป็นเอ่อสตรีที่เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม แล้วก็อยากให้คนอื่นที่เห็นเวทีเรานะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงทุกคนที่ลุกขึ้นมาสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นแล้วลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่แตกต่างและเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อสังคมด้วยค่ะ ฝากให้ติดตามเวทีดีๆของเรานะคะ อย่างนี้แล้วก็เชียร์ให้กำลังใจทั้ง สามสิบ จังหวัดด้วยค่ะ ด้วยช่องทาง Missus Thailand World ค่ะ แล้วก็ถ้ารักใครชอบใครในจังหวัดไหนก็ follow Missus Thailand World แต่ละจังหวัดได้เลยค่ะ